และก็ มีการจัดตั้งคณะกรรมการคปภ เพื่อ ดำเนินการนโยบาย มอบให้กับ องค์กรในในหลายอย่างนะครับ ที่จะดูแลพี่น้องประชาชน หกสิบสอง ย่างเข้าหกสิบสาม หมู่เก้า เบาบางลงแต่ว่าในหลายประเทศ การระบาดต่อเนื่อง ทางรัฐบาลเอง ก็ได้มีการกำชับบอกอย่าเพิ่งตกต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง เพราะเนื่องจากว่ายังไม่มีวัคซีนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแล ผู้มีผลกระทบ
ตู้ปันความสุขนะคะก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่เป็นถือว่าแบ่งปันนะคะน้ำใจมายังพี่น้องประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะทางคณะผู้บริหารนะคะของเทศบาลนครแม่สอดเองนะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะของเทศบาลนครแม่สอดนะคะก็ได้ก็ได้มา รับนะคะแล้วก็ใช้บริการตู้ปันสุขนะคะ
ประธานชุมชนอสมแล้วก็ พี่น้องประชาชนชาวนครแม่สอด ทางตลาดเทศบาลนครสาสุขนะครับ ได้เตรียม